สบายดีพี่น้อง มาพ้อกับสาวลาวสะใภ้ร้อยเอ็ดอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้นากะมาอยู่นาเนาะพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ออกนามาโดนโดน <laughs> น้องอันดา ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะพี่น้อง จนปีนี้หากะสิได้ออกมานามื้อนี้เนาะพี่น้อง อันนี้กะหญ้าเนาะพี่น้อง หญ้าที่แม่เพิ่นปลูกไว้ หลายหลายพุ้น ปลูกไว้ให้งัว อันดาอย่าเฮ็ด ย่าตีเด้อ ย่าลองตีเอาเด้อ อย่าเฮ็ดของย่าพุ้น แม่เพิ่นปลูกหญ้าเนาะพี่น้อง ทางพุ้นปลูกใหม่ นากะสิมาหดอันนี้ หญ้าให้แม่เนาะพี่น้อง แม่เพิ่นปลูกไว้แล้วก็เลยสิมาหดน้ำ อันดา เบิ่งแน่ คนขี้ดื้อ ไหนน้องอันดา น้องอันดามารดดิ
หงายปีมันดีหดจุย
คนน้อยมาซอยแม่หดหญ้าเนาะพี่น้อง ปลูกหญ้ามื้อนี้จ้า
ไม่เคยไหนไปข้าง
น้องอันดายิ้มหน่อยค่ะ อื้อหือ มาหดหญ้าให้แม่เพิ่นเนาะพี่น้อง หญ้าแม่เพิ่นปลูกไว้มื้อนี้ละจ้า นาก็เลยออกมาช่วงสีแลงๆ เนาะพี่น้อง ก็เลยออกมาหดหญ้าซอยแม่ ปลูกไว้ให้งัวเนาะพี่น้อง ช่วงนี้มันกะ หญ้ามันกะบ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง กะให้กินหญ้าที่เฮาปลูก เกี่ยวให้มันกิน แล้วกะเอาเฟืองให้มันกินนำเนาะพี่น้อง น้องอันดากะดื้อดื้อ <laughs> กำลังขี้ดื้อ อยากฮู้อยากเห็นพี่น้อง กวนว่าซั่น มือกล้องกะอยากมือสั่นแหน่เนาะพี่น้อง ให้หลานถ่ายให้ กะอยากเป็นสีลายๆ ตาจักหน่อยแหน่ ผู้ถ่ายแล้วกะย่างไปนำ ก็เลยมือบ่อันนั้นบ่นิ่งเนาะพี่น้อง มันก็เลยเป็นกล้องสั่นๆ จ้า หญ้าแม่เพิ่นซื้อมา เอามาปลูกเนาะพี่น้อง ปลูกแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวให้มัน แล้วก็มันก็เกิดขึ้นมาใหม่เนาะพี่น้อง แต่ว่าที่นาหดไปบางหั้นบางแถวหนึ่งนั่น เพิ่นย้าย เพิ่นขยายออกไปเนาะพี่น้อง นากะหดน้ำแล้วกะมาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวต่อเนาะพี่น้อง กะสิเกี่ยวซอยแม่ย่าหั้นล่ะจ้า มื้อนี้คิดว่าสิเอาจักสี่สอบเนาะพี่น้อง แล้วกะเอาเฟืองให้มันกินนำจ้า เกี่ยวแล้วนาก็จั่งสิเข้าไปในบ้านเนาะจ้าพี่น้อง เกี่ยวบ่ยากดอกพี่น้อง หญ้าปลูกเองเนาะพี่น้อง บ่คือเฮาไปเกี่ยวนำป่านำแถวป่าออกป่าอ้อยจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็สิเกี่ยวลำบากแหน่ แม่เพิ่นก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เกี่ยวให้งัวซุมื้อยามแลง เวลานาบ่ได้ออกมาซอยเพิ่น เพิ่นก็เกี่ยวเอง เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น ส่วนมากเพิ่นก็เฮ็ดเองเพิ่นเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่านาก็ขายของเนาะจ้า อยู่บ้าน ก็เป็นบางมื้อที่ได้ออกมาเนาะพี่น้อง มื้อนี้คิดว่าสิออกมาเอาใบขี้เหล็กไปแกงใส่หนังเนาะพี่น้อง คิดอยากออกมา มีแต่ใบแก่ๆ เลยบ่ได้ <laughs> ก็เลยมาเกี่ยวหญ้าให้แม่ แม่เพิ่นก็เลี้ยงงัวหกเจ็ดโตเนาะพี่น้อง ก็เลยต้องได้ปลูกหญ้า เกี่ยวไปได้สักพักหนึ่งพี่น้อง ใบหญ้ากะบาดมือของนาเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนแรกว่าสิบ่ใส่ถุงมือ ใบหญ้าอันนี้มันบาดมือตั๊วพี่น้อง แม่เพิ่นว่า ก็เลยใช้หลานไปเอาถุงมือมาให้เนาะพี่น้อง ได้ถุงมือมาข้างหนึ่งเนาะจ้ะ ก็เกี่ยวต่อเลยบาดทะนี้ <laughs> เฮามันเลือดนักสู้อยู่แล้วเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยัง เฮ็ดให้มันเป็นซุอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง ไปอยู่ไสมันจั่งบ่ลำบาก แม่ย่าของนาเพิ่นก็ดู๋ดู๋ เพิ่นก็เก่ง เพิ่นก็เฮ็ดเป็นซุอย่างเนาะ เพิ่นว่า เฮ็ดซุอย่าง แม่ย่าของนาก็ผู้น้อยๆ เด้พี่น้อง ลูกใภ้กับแม่ย่าก็โตส่ำกันเนาะจ้ะ ตอนสิเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟังเนาะพี่น้อง แบบว่า กะโดนแล้วล่ะจ้ะ แบบว่าคบกันกับแฟนนี่ล่ะพี่น้อง แบบว่าก็ไปซื้อของมาขายเนาะพี่น้อง แบบแต่ก่อนสิเป็นแม่ขายเนาะจ้ะ แบบบัดนี้แม่เพิ่นเซาขาย เพิ่นก็แบบนามาอยู่แบบ ก็นำเพิ่นก็โดนแล้วเนาะพี่น้อง ได้หลายปีแล้ว แม่เพิ่นก็อายุหลายแล้ว เพิ่นก็เลยเซาขายของเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยยกให้ ยกให้เฮ็ดต่อลงทุนต่อหั้นล่ะจ้ะพี่น้อง นาก็ไปซื้อของเนาะ ซื้อของมาขาย แม่ค้าอยู่ตลาดว่านาหน้าคือกันกับแฟนนาเนาะ เพิ่นว่าหน้าตาเหมือนพี่กับน้องเลย เพิ่นว่า <laughs> จักคือบ่อนใดดอกเนาะพี่น้อง เขาละทางญาติพี่น้องของแฟนของนาน่ะ แม่ย่ากับแฟนนาจั่งซี้ หน้าตาเพิ่นสิออกตี๋ๆ ตั่ว ตาตีบๆ เนาะพี่น้อง คือคน คือเก๊ก คืออิหยังไปจั่งซั้น นาล่ะ โอ้ย หน้าตาออกสิลาวๆ สิมาคืออิหยัง นาก็เลยอยากหัวซั้นดอก เพิ่นหน้าตาเหมือนกันเลย เพิ่นว่าเหมือนพี่กับน้อง เพิ่นว่า <laughs> กะตาโดนแล้วล่ะพี่น้อง ตั้งแต่ทันได้มีลูกพู้นเนาะจ้ะ อยู่นำเพิ่นมานี่ก็ว่าแม่นเฮ็ดเบิดซุอย่างล่ะพี่น้อง จากที่บ่เคยเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็เฮ็ดเป็นเบิดเนาะพี่น้อง กะเทิงชีวิตของเราก็เคยลำบากเนาะพี่น้อง เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เรื่องแบบพวกนี้ก็บ่ยากดอกพี่น้อง เราก็เฮ็ดได้เบิด มื้อนี้บรรยากาศก็เป็นบ่ร้อนบ่หนาวเนาะพี่น้อง เกี่ยวแล้ว แล้วก็เอากระสอบมาใส่เนาะพี่น้อง ก็เกี่ยวกับแม่ย่าคนละแถวเนาะจ้ะ หญ้าอันนี้แม่ว่าให้ตัดจนจ้ำเลยเนาะพี่น้อง แล้วมันก็ เฮาหดน้ำมัน มันก็สิเกิดคือเก่าเนาะพี่น้อง นาก็สิเอากระสอบมาใส่เนาะพี่น้อง ใส่แล้วก็ให้พ่อเพิ่นเอาไปให้งัวกินเนาะจ้ะพี่น้อง โดนๆ ได้ออกมาเนาะพี่น้อง ได้ออกมาเฮ็ดซอยเพิ่นกะเฮ็ดจ้ะ เพราะว่านาอยู่บ้านก็ขายของเนาะพี่น้อง เปิดร้านซุมื้อโดนๆ จั่งได้หยุด อันดาก็ออกมานานำย่ากับปู่ซุมื้อเนาะพี่น้อง เกี่ยวไว้ให้งัว มีงัวให้กินดีกว่าบ่มีเนาะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็แฮ่งบ่มี เพิ่นก็แฮ่งอยากเลี้ยงเนาะจ้ะ หญ้าที่เฮาเกี่ยวให้งัวก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นาก็เก็บยัดๆ ใส่กระสอบเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นก็สิไปเอาหญ้าไปปลูกต่อเนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็สิไปกินข้าวเนาะจ้ะ ข้าวเที่ยงเนาะเพิ่นว่า ได้หมากหอยเดือมาแต่ไส
อีน้องบ่แกะตามันออกบ่ อีน้องบ่แกะตามันออกบ่
เนาะ อันดา ปู่ไปไสละบัดนี้ ปู่ไปป่าแล้ว
ไปเพิ่นละ ไปนำเนี่ย มันสิไปไส เอานมบ่
เดี๋ยวก็มา
เอาบ่
เอามาม่าแม่ หมากหลา หมากหลา หมากบกพี่น้อง หลายๆ แม่ย่าเก็บมา แม่เก็บมาแต่ไสก็แม่ คอกเฮาเองบ่ ฮะ นึกว่าเก็บอยู่ในคอก บักหลายหนึ่ง เอ้ย เอาอันนี้มาใส่แม่ อันดา นาก็ออกมานาในรอบปีเนาะพี่น้อง ปีใหม่ มานาล่าสุดก็ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ออกมาว่าสิออกมาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงใส่หนังเนาะพี่น้อง มันบ่มีซ้ำ มันบ่แม่นหน้ามัน มันเป็นหน้าแล้ง มันบ่มีเนาะพี่น้อง มีแต่ใบแก่ๆ เลยบ่เอาซ้ำ ว่าสิเอาไปแกงใส่หนังจักหน่อย ก็เลยมานั่ง เห็นบักบก ก็เลยมาผ่าบักบกเนาะพี่น้อง ว่าสิเอาบักบก คันผ่าหลายๆ ก็สิไปขั่ว แม่ย่าเก็บ แม่ย่าเก็บมา แม่ย่าก็ปลูกหญ้าเนาะพี่น้อง บางหันก็ไปหดหญ้าซอยเพิ่น ปลูกหญ้าให้งัว เลี้ยงงัวไว้ หลายตัวอยู่ บ่ให้เห็นอันมีดอกพี่น้อง จักหน่อยยูทูบก็สิอันนั้นข่อยอีก ติดเหลืองอีก เห็นหน่อยหนึ่ง เกี่ยวหญ้าแล้วแล้ว นาก็สิเข้าไปในบ้านแล้วเนาะพี่น้อง ก็ค่ำแล้ว ก็สิกลับไปหานึ่งข้าวนึ่งน้ำ ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า